โอ้ขี้เหร่มาก ไม่อยากจะพูด สวัสดีครับ ผมชื่อเจ้าคุณครับ ตอนนี้ ผมได้9 เดือน 23 วัน 24 หรือยังลูก 24 เนาะใช่ปะ24 วันครับมั้งนะ ต้องไปตรวจเช็คอีกทีนึง ตอนนี้ฟันผมกำลังขึ้นครับ ขึ้นได้ประมาณ 4-5 วันแล้วครับ มีแค่เล่มเดียวเอามาทำไมไม่รู้ครับ มันใช้แทะอะไรไม่ได้ครับ เอาไว้ประดับเหงือกเฉยๆ จุบปาก มาจุบปากเขา ว่าแม่เว้าดูบ่ ว่าแม่เว้าดูแล้ว